เพิ่นห่อกระเป๋ามาบักเฮ้บักใหญ่เด้
โอ้กระเป๋าบักใหญ่บักใหญ่พาลูก
บนพุ่นนะ
มาเที่ยว
โอ้โห
มาชมความสวยความงามประเทศไทยกระเป๋า
ฝรั่งเดินทางเองนะครับพี่น้องครับ
โอ้ขาเข้าเมืองมีแต่ฝรั่ง
เนี่ยรถไฟความเร็วของเมืองไทยในบางกะแหลงความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
อ๋อ ซ้ำกับรถไฟบ้านเฮาตัวนี้
อืมบ้านเฮาความเร็วเด้
ฮะ
ความเร็วสูงเลยบ้านเฮานะ
แม่นบ่แต่ว่า
ไทยมันคือบ่เกิดมาความเร็วสูงสันเนี่ย
อ๋อที่จริงอะเพิ่นมีอยู่แล้วเมืองไทยน่ะรถไฟเพิ่นความเร็วเท่ากันแต่คล้ายๆว่าเพิ่นบ่อวดแม่นบ่สองตัวแม่นบ่
มี แมนถูกต้อง
ตกลงอยู่ไสบัดนี้
มื้อนี้บ่าวกิแลงโชว์ในการแนะนำถามีพี่น้องฟังลาวบ้านเฮาหรือว่ามีเอฟซีท่านใดที่บ่เคยมาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องนะฮะเดือนธันวาคมก่อนปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะฮะเสียงแหบเสียงหายบาโบนะฮะมื้อนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะบันทึกการเดินทางของตัวเองนะอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า
อ๋อยังไม่เองนะครับ
บี ที เอส อ่าพญาไทนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะลาบัดนี้มื้อนี้นะฮะบาโบก็ถือว่าจะมาถ่ายคลิปวิดีโอช่วงนี้พี่น้องเองนะฮะให้เห็นถึงความร่มรื่นนะฮะด้านล่างจะเป็นต้นไม้สีเขียวเนาะพี่น้องนะกรุงเทพมหานครเพิ่นก็ถือว่าพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งพี่น้องเอ้ยนะสร้างธรรมชาติคู่กับความเจริญนี่คือไทยแลนด์นี่คือสิ่งที่บ่าวโบอยากนำเสนอนะฮะนี่คือตึกนะพี่น้องนะไผบ่าวประเทศไทยบ่มีตึกสูงตึกสูงสวยงามเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนะพี่น้องนะบ่นั้นเคยมาประเทศไทยกะยาฝ่าวเว้าเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบเองก็ถือว่าบ่แม่นบ้านบ่าวโบก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ก็ถือว่าหลายสิบปีได้เห็นหลายอย่างเลยเห็นถึงความเจริญของประเทศไทยมื้อนี้ก็ถือว่าได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งความเจริญอีกหนึ่งรูปแบบพี่น้องเอ๋ยนะฮะส่วนด้านล่างนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะจะมองเห็นนี่เลยต้นไม้และสกายวอล์กที่เชื่อมต่อเข้าไปยังตึกเนาะพี่น้องเนาะยูนิคอร์นจากสถานี บี ที เอส พญาไทจะเห็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของ Airport Rail Link เนาะพี่น้องเด้อนี่แหละคือจุดเริ่มต้นเด้อพี่น้องนะฮะถ้ามองไปจะเห็นเหมือนอ่าเส้นทางหรือว่ารางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะความเร็วสูงเอ้ยก็ถูกเข้าไปรถไฟความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองเอามื้อนี้แนวคำไปใส่แนวคำไปใส่มื้อนี้
ออกมาแล้ว
มาถ่ายคลิปก่อนมาถ่ายคลิปก่อนเสียงแหบเสียงหายมาถ่ายคลิปก่อน
เอาถ่ายคลิปก่อนโอเคได้
ถ่ายคลิปกับเรากี่แรงเนี่ย โอ้ มื้อนี้บ่าวกี้แหลงบ่ได้งานบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่โบโซล่าทุกคนนะครับ พาวเอาในแม่บาทเนี่ย
มื้อนี้มาอีหยังซั่น
อ๋อมื่อนี้ก็พอดีมีโอกาสนะครับ จะ ไป อัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ่าวกิแหล่งและบ่าวโบโซล่าได้รับชมนำกันว่านักท่องเที่ยวสิ เข้าหลายบ่นะครับ ในแต่ละวันนะครับ
อ๋อมื้อนี้สิไปเบิ่งนักท่องเที่ยว
มื้อนี้ก็ แมนเบิ่งทัวร์ที่สุวรรณภูมิ
ว่าเขามาหลายบ่ โอ้ก่อนนั้นสิไปให้กับมาเบิ่งนี่ก่อนนี่ธรรมชาติเห็นบ่
อ๋อ
ประเทศไทยเน้นเด้เนี่ย ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
พื้นที่มีเพียงเล็กน้อยเด้แต่เพิ่นก็จัดสรรได้อย่างลงตัวเด้บ่าวกี่แหลง
ปรับสรรแบบ เพิ่มออกซิเจนมา แบบเขาเรียกยัง
ฟอกอากาศเครื่องฟอกอากาศ
ฟอกอากาศแม่นเครื่องฟอกอากาศไปในตัวนะครับ
จุดนี้บ่าวกี่แหลงครูบอกว่ามีรถไฟฟ้ามีรถไฟสามสามสายเด้มีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์รถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็มีรถไฟดีเซลรางด้านล่างเด้
อ๋อข้างล่างก็มีอีก
มีอีก
โอ
นี่กำลังเสียง้ตึงต่างตึงต่างสิไปอยู่เนี่ย
คักคักเลยมีหลายอะไร
ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งไปเบิ่งแต่ว่าตัวนี้มันสูงแห้งนี่
ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนะ สูงแล้วสูงกว่านี่เฮานี่แล้วเนี่ย
อีหยังนี่ตัวนี้บ่แม่นบ่ตัวนี้ว่าสินั่งไป
อันนี้เป็นสถานีรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงก์
อ๋อตัวนี้บอกเขาว่าคำไว้สูงอ่ะ
แมน
แต่เพิ่น เขาเรียกอีหยัง
รถไฟความเร็ว
ความเร็วสูง
บ่สูงเด้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อบ่สูงว่ะ
แต่ก็ถือว่าไวอยู่เด้
อ๋อ
นี่เห็นตึกบ่ ใครว่าประเทศไทยบ่มีตึก
อ๋อ ฝั่งนี่เนาะ หลายสั้นอยู่เลยนี่
ไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันไปเบิ่งรถไฟ
ห้าหกสิบสั้น
รถไฟดีเซลล่างกำลังสิมาแล้วตึงตึงตึงแล้วนะไป
อ๋อ เบิ่งรถไฟดีเซลล่างบ่ลงนี่บ่
ยังไหวบ่ยังทันบ่ ลงนี่ตัวโอ้ยคือยังบ่เคยมาเนี่ยเจ้า
<laughs> เอานานแล้วสามสามห้าเดือนเหรอ
ฮะ ห้าเดือนแล้ว
บ่ได้มานี่
บ่ได้มาตรงจุดนี้บ่
แมน
มื้อนี้เฮาสิลงไปลงรถไฟเด้ตึงตึงได้ยินบ่กี่เอากี่แรง
แต่มาสิก่อนบ่เห็นเลยน่ะ
ไปไปไปท่านบ่ จากสถานีพญาไทเราจะไปสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์กับเบากี้แหลงเด้มื้อนี้
เอาพอเล็ง ครับ
มานำเสนอนี่เบากี้แหลงเห็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นเดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
อ๋อขาเข้าแม่นบ่
กะ
ขาเข้าเมือง
แม่แล้วที่เพิ่นจะเข้ามาเมืองกรุงเทพเด้
อ๋อเข้ามาเบิ่ง
เพื่อจะไปเช่าหาโรงแรมที่พัก และก็จะไปหาแหล่งท่องเที่ยว
จุดต่างๆ
นี่คือ
รู้สึกว่า
ต่างชาติ
ยุโรเยอะเนาะช่วง high season
โอ้โห
มีแต่ฝรั่งแบบว่า ตัวที่นำรายได้มาให้เมืองไทยเยอะๆนะครับ ก็เป็นชาวยุโรจะเข้ามาเยอะช่วง high season
แม่นชาวยุโรปมันบอกมาหลาย
แม่น
อ่ะฟังนี่ฟังนี่
เห็นว่าคนมาเยอะ เพราะกแหล่งเคยเห็นตามไอคอนสยามตามวัดพระแก้วแบบนี้ ช่วงนี้ชาวยุโรเยอะ
เพิ่นคือสิมักเมืองไทยเนาะบอกกี่แหล่งเนาะ
แม่น
เพิ่นจึงพากันแห่มา
มักตัวเมืองไทยปลอดภัยแล้วล่ะ
ปลอดภัยในการท่องเที่ยวไม่มีรีดไถนะฮะ
แม่น
จุดใดก็แล้วแต่จะมีป้ายประกาศที่ห้ามเอาเปรียบนักท่องเที่ยว
ครับ
ไปเราจะขึ้นบันไดเลื่อนกัน
ให้บ่เห็นข่าวบ่ปิดเลย
ก่อนบาวโบกับบาวกิเลนจะขึ้นไปกะจะมาจุดจำหน่ายตั๋วจะมีจุดแบบ อ่า เป็นตู้เด้ลองเบิ่งบาวกิเลนเข้าไปปลายทาง
ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่ง บ่เคยจักเทื่อ พญาไทเลือก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว สุวรรณภูมิเนาะตัวนี้
ไปสุวรรณภูมิ
สองตัว เห็นป่ะ
แมนถูกต้อง
ตกลงอยู่ใช่ป่ะเนี่ย
วันนี้บาวกิแรงโชว์ในการแนะนำถามีพี่น้องฟังลาวบ้านเฮาหรือว่ามีเอฟซี
อ๋อยังมาเองนะครับ
ท่านใดที่บ่เคยมา อยากซื้อตั๋วนะ
อ๋อหยอดแม่นป่ะ
อ้าวหยอดไปบาวกิแรงเลือกจำนวนผู้คนหรือยัง
หยอดนี่ เลือกแล้วสองคน
ป่ะ เก้าสิบบาทขามาบาวผมจะ ให้บาวกิแรงซื้อตู้มาอีกเนาะ
โอ
สายเป็น้เป็นจังไหนซื้อมาแล้ว
ทันสมัยอีหลี
เป็นชิปเป็นชิป
เป็นชิปทอดเหรียญเอง
อ๋อ อ่าตู้มันก็สุดยอดเนาะ
สุดยอด สะดวกสบายอีหลี
สะดวกสบายนะนี่นี่ป่ะ
ค่าตั๋วไปสุวรรณภูมิ สี่สิบห้าบาทสองตัวเก้าสิบแล้วก็ทอนมาสิบบาท
สี่สิบห้าบาท แปดสถานี
แปดสถานีสี่สิบห้าบาทไป
ไป พักกันไปเริ่มต้นไปเอา เอาอันนี้เพิ่นเมื่อเอาเงินบ่เนี่ย เพิ่นเมื่อเอาเงินเนี่ยเพิ่นมาใหม่บ่
แมน
เพิ่นเมื่อเอาเงิน
เพิ่น
แล้วเพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยไหม
เมื่อเอาเงินแมน
โอ้บางทีได้พี่น้องเอ้ยกระเป๋าบักใหญ่
เป๋าบักใหญ่ลากของผากของต้อนจากเมืองไทย
เพิ่นใส่มานะ โอ
เพิ่นน่าสิไปซื้อแถวบิ๊กซีโลตัสสินค้าไทยแบบนี้กลับบ้านเพิ่น
้
เต็มกระเป๋าเลย
สินค้าสินค้าไทยเนาะเพิ่นคือสิมักมักเด้
แม่น มักตัวน่ะ
ไปเฮาไปขึ้นไปเบิ่งด้านบนกัน ลิฟต์ก็มีได้บ่กี่แรง
ลิฟต์ก็มีบ่ อ๋อ ไว้สำหรับผู้สูงอายุ
สำหรับผู้ที่มีกระเป๋าหรือว่าสัมภาระหนักๆเด้
อ๋อ
ผู้ที่สูงอายุผู้ทุพพลภาพเนาะคนชรา ไปทันบ่
เป็นเป็นหยังเจ้าอย่างไปสุวรรณภูมิหรือว่าสิขึ้นเลยบ่
ทาไป
ถ้าขั้นไหม คำบ่ทันจ้ะ
ไป แอร์พอร์ตลิงก์กำลังเข้าสถานีนะครับท่านผู้ชมครับที่มาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ว้าว คนเยอะมาก
วันนี้เราจะ ได้เห็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเนาะพี่น้องของบาวกิแลนกับบาวโบเนี่ยฮะ จุดนี้คือจุดต้นเดินทางแต่ว่าปลายทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่ พญาไท บรรยากาศช่วงเช้าของวันที่เจ็ดธันวาคมท่านผู้ชมเอ๋ยนะครับปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับก่อนปีใหม่
อ๋อ
เอากี่แหละ
มีแต่นักท่องเที่ยว มีแต่ต่างชาติเลย คนไทยแทบไม่มีเลยป๊อด ขาเข่าเป็นขาเข่านะครับมาจากสุวรรณภูมิ เยอะจริงๆนะครับ แต่วันนี้นะครับบอกแหล่งกับบ่าวโบ้ก็ถือโอกาสนะครับที่ว่าจะไปชม เบิ่งสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมินะครับที่เพิ่นบอกว่าเป็นสนามบินที่สวยที่สุด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว มื้อนี้เราจะไปสุวรรณภูมิแม่นบ่
แม่น
เป็นหยังคืออยากไปสุวรรณภูมิ
อ๋อก็ได้ยินข่าวมาว่า สนามบินสุวรรณภูมิได้รับ การยกย่องว่าเป็นสนามบินที่สวยที่สุดในโลกนะ
ในโลก
ก็เลยอยากไปสัมผัสเบิ่งอยากเห็นตัวจริงว่าสวยงามอีหลีบ่นะครับ
ไป
ไปเอาไปเบิ่ง
ไปพร้อมๆกันบ่าวกี่แหล่งลองเบิ่งไป
ไปว่าสีสวยงามขนาดใด คนหลั่งไหลมาเบิ่งนะเนาะเบิ่งแล้วก็ออกมาเที่ยวต่อ ตามตัวเมือง
อันดับแรกก็มากรุงเทพก่อนแล้วบ่าวกี่แหล่ง
แม่น
ก่อนที่จะไป อ่า เที่ยวสถานที่ต่างจังหวัดของเมืองไทย
ออกมาแล้วเพิ่นสิเปิดประตูให้เฮาใหม่แม่นบ่
แมนแมนแมน ตอนนี้บาวบัวกับบาวกิแหลงจะพากันขึ้นรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ เนี่ยรถไฟความเร็วของเมืองไทยบาวกิแหลงความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
ซ้ำกับรถไฟบ้านเฮาตัวนี้
อืมบ้านเฮาความเร็วเด้
ฮะ
ความเร็วสูงเลยบ้านเฮานะ
แม่นบ่
ไทยมันคือเปิดแบบความเร็วสูงสันเนี่ย
อ๋อ ที่จริงอะเพิ่นมีอยู่แล้วเมืองไทยน่ะรถไฟเพิ่น ความเร็วเท่ากันแต่ คล้ายๆว่าเพิ่นบ่อวดแม่นบ่ มีอยู่แล้วแต่ว่าบ่อวดก็คือ เร็วเท่าๆกัน อ๋อแสดงว่าเพิ่นมีมานานแล้วนี่
ไปแต่มันคือว่าความเร็วสูงหรือเปล่ากี่แหลง
อ๋อแต่บ้านเฮาเนี่ยเรียกความเร็วสูงแต่เพิ่นยังบ่ได้เรียกเลยนี่
โอ้ขนาดเป็นยังโมเรียกความเร็วสูงเนาะ
Welcome to City Line Service. Have a nice and joyful journey. Thank you.
ปรับปรุงให้มันเร็วกว่านี้ก็มีอีกในอนาคตแม่นบ่
ไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณ
เร็วว่ะ
เร็วเร็วเร็ว
สถานีต่อไป
สุดยอด เวลาออกนิ่มนิ่มอีก แบบนิ่งนิ่งนิ่ง
เส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
อื้อหือมองเห็นตึกสูงใหญ่เนาะอยู่บาวกี่แหลงเลย
มุมนี้ที่ว่าสุดยอดนะครับ มีแต่ตึกมีแต่คอนโดมาเบิ่งเอาเด้อนะครับ
โอ้โห
นั่งรถไฟดูความเจริญ
ไฟว่าประเทศไทยบ่มีตึกบาวกี่แหลง
โอ้ย ยังไงมาสัมผัสเองนะครับมาเบิ่งเอาตัวจริง บอกเลยเลยนะครับ ตึกสูงตึก ใหญ่ก็มีนะครับ โอ้ ถือว่าเร็วมากๆเลย ออกมาแล้ว
แค่มานั่งรถไฟฟ้าก็ได้เห็นวิวของตึกที่มีรูปทรงแปลกตาสวยงามนะบ่าวกิแหลง
โอ้แปลกๆนะตึกนี่ มีที่ชมวิวแบบอยู่บนสุดเลยนะครับ นานๆบ่าวแหล่งจะมาได้เห็นแบบนี้นะครับก็หลายเดือนนะครับ ปีหนึ่งสองครั้งนะ ที่ว่าไปสุวรรณภูมิแต่ว่าวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่า
Train to Suvarnabhumi Airport.
ได้รับรางวัลที่ว่า
Next station,
สวยที่สุดก็เลยอยากไปสัมผัส
Makkasan Station.
ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าเห็นทางไปนี่
Passengers can connect to S R T Eastern Line and M R T from this station.
ก็สวยแล้วนะครับ
แค่วิวทางไปก็กินขาดแล้วนะบ่าว
รถไฟฟ้าขบวนนี้
แม่นใช่ครับ
กิแหลงเนาะ
ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
สวยงามขนาดนี้ไผสิบ่อยากมาประเทศไทย
สถานีต่อไปสถานีมักกะสัน
ใช่
ไผสิบ่อยากมาไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ย
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกและรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
สวนลอยฟ้า
มา
ผู้โดยสารโปรด
โอ้
โอ้
โอ้จะมีสนามฟุตบอลพร้อมเด้
สนามฟุตบอลติดริมรถไฟก็ติดทางด่วน
Train to Suvarnabhumi Airport.
โอ้คักคัก
Next station, Ramkhamhaeng Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีรามคำแหง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟ S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีหัวหมาก ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
วันนี้เราจะไปอัปเดตกันนะฮะพี่น้องครับไปอัปเดต อ่านักท่องเที่ยวนะที่มาเยือนประเทศไทยตอนนี้เป็นมาทะลุจะฮอด
สามสิบสองล้านแล้วตอนนี้
ลุ้นลุ้นสี่สิบล้านนะ
โอ
เรากินแห้ล่งเนาะ
สุดยอดมากๆ
ประเทศที่ผู้คนอยากจะมามากที่สุดก็พี่น้องไทยแลนด์นะครับนี่บาวเองครับบาวกินแหล่งก็ที่ว่าตื่นเต้นใจหลายๆเนี่ยจะได้ไปเห็นนะก่อนที่จะเดินทางไปพวกเราก็ได้ชมบรรยากาศของความเจริญนะฮะจากอ่ากรุงเทพชั้นในนะฮะออกมาทางชั้นนอกนะพี่น้องเนาะชานเมืองกรุงเทพก็ว่าได้นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีถัดไป ประตูรถไฟจะเปิด
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station,
ฝั่งนี้จะเป็นถนนกาญจนาหมายเลขเก้าพี่น้องเอ้ยนะฮะมุ่งหน้า
Ladkrabang Station.
ไปทางบางปะอินนะ
Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station.
ครับ อยุธยานะ ฮะถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง
รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
ออนซอนเด้ออนซอนถนนเมืองไทยนะฮะ มื้อนี้สิถามบ่าวกิแหลงนะมื้อนี้ว่า ประเทศไทยนะ เพิ่นมีรถไฟความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร
อ๋อ
ก็ส่ำกับบ้านเราแม่นบ่บ่าวกิแหลง
แม่น ส่ำกัน
เพิ่นคือบ่เอิ้นว่ารถไฟความเร็วสูงซั้น
เพิ่นยังสิ ก็พูดง่ายง่ายก็เพิ่นบ่ค่อยอวด แล้วก็สำคัญก็เพิ่นในอนาคตเพิ่นยังจะมีรถไฟที่มีความเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เพิ่นจั่งเอิ้นว่าความเร็วสูงนะครับ สำหรับบ้านเพิ่นส่ำนี้ถือว่ายังเป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าปกติ เพิ่นยังบ่ได้ว่าเร็วสูงหั้นนะ
ความเร็วสูงนี่มันต้อง สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรขึ้นไปได้บ่กี่แหลงต่อชั่วโมง
โอ้ยสองร้อยพู้นเพิ่นจั่งเรียกได้
เอ้า
ที่จริงเพิ่นมีมาตั้งนานแล้วรถนี่แม่นบ่
แม่น ตอนนี้เราจะฮอดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะจะมองเห็นรอบๆจะมีเหมือนเส้นทางของจักรยานนะครับ ว้าโถกว้างใหญ่มากพี่น้องเอ้ยนะมองจากมุมนี้ จะเห็นนะฮะ การบินไทย จากลอยฟ้านะฮะจะลงไปใต้ดินนะฮะชั้นใต้ดินของ อ่า สถานีสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องครับ ไป
ไป ให้เพิ่นมีภาระเอาก่อน
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ โอ้ คนหลายคัก เข้าเมืองก็หลาย
เอากี่แหลงมาพี่เอากี่แหลง นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปกรุงเทพได้เอากี่แหลง
สังเกต
อือหือ ฝรั่งเดินทางเองนะครับพี่น้องครับ
โอ้ ขาเข้าเมืองมีแต่ฝรั่ง ยุโรป
มาจากยุโรปกันทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ
มาเยอะจริงๆ นี่ขนาดไป
นี่เบากี่แรงเอ้า เบากี่แรงนั่งก่อนสิถามเจ้านี่
ฮะ
สิถามเจ้าก่อน
ทำนั้น
เขาใช้เวลามาสามสิบนาทีในการเดินทาง
แม่น แป๊บเดียว
เร็วป่ะ
เร็ว เร็ว แปดสถานี
เอ้า
สามสิบนาทีเอง
เร็วขนาดนี้ประเทศไทยมันคือบอกว่าประเทศเพิ่นเป็น รถไฟยังบ่ทันเร็วว่าซั่น
แม่น เพิ่นก็อาจ จะแบบว่าสิ้นหรือว่าคุ้นเคยกับสถานการณ์แบบนี้นะครับส่ำนี้เพิ่นยังบ่เร็วเท่าไหร่สำหรับคนไทยนะครับ เพิ่นยังสิปรับปรุงหรือว่าพัฒนาสายใหม่ขึ้นมาให้เร็วกว่านี้นะครับเพิ่นจะเอิ้นว่าความเร็วสูงนะครับ แต่ก็
ก็ ที่เขาคุยกันไปก่อนรอบหน้านี่ตามมาตรฐานเพิ่นบอกว่าสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรขึ้นไปต่อชั่วโมงเด้จะเอิ้นว่าความเร็วสูง
โอ้พุ่นเพิ่นจะเอิ้นว่าความเร็วสูง
ซ้ำนี่บ่เร็ว
ส่ำนี้บ่เร็วถือว่าธรรมดา
แต่บ้านเราคือคือว่าความเร็วซะ
ส่ำเรานี่โอ้สำหรับผมนี่ก็ถือว่าเร็วแล้วร้อยหกสิบกว่า
ไป
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่
ไปเดี๋ยวบ่าวกีแหลงเขาไปอัปเดตไปอัปเดตนักท่องเที่ยวกันเนาะบ่าวกีแหลงเนาะ
แม่น
ว่าจะหลายขนาดใดเพราะว่าตอนนี้ก็ร้อย สามสิบสองล้าน
สามสิบสองล้านขึ้นแล้ว
สามสิบสองล้านอ่า
ข้อมูล
อัพแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย
แม่นปีนี้สามสิบห้าล้านจั่งใดก็ถึง
อืมดันดันถึงสี่สิบล้านนะบ่าวกีแหลงเนาะลุ้นกันเนาะ
โอ้รุ่นสี่สิบล้านเลย
อ่ะก็ฝากกันเพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยบ่าวบัวกับบ่าวกีแหลงจะพากันไปเดินทางเนาะเบิ่งนี่เพิ่นพาบ่าวกีแหลงนี่
เบิ่งครับ
เพิ่นห่อกระเป๋ามาบักเอ้บักใหญ่เด้
โอ้กระเป๋าบักใหญ่บักใหญ่พาลูก
บนพุ่นนะ
มาเที่ยว
โอ้โห
มาชมความสวยความงามประเทศไทยกระเป๋าไผกระเป๋ามัน โอ้โห
อ่าผมเบิ่งเอาที่บ่าวกีแหลง
ส่วนหลายมีแต่ต่างชาติเนาะขาเข้าเมืองต่างชาติเยอะ
ที่ที่เห็นนี่เนาะ
ขนาดนี้บ่รวมที่ว่าไปรถยนต์หรือว่ารถโดยสารนะนี่ รถโดยสารส่วนตัวแบบว่าแท็กซี่บ่
แม่นแม่นมีรถทัวร์อีกเด้บ่าวกีแหลงยังบ่รวมเด้
ยังบ่รวมรถทัวร์อันนี้คือมาแบบครอบครัวแบบแบบว่าบ่แม่นกรุ๊ปทัวร์หั้นน่ะถ้ามีกรุ๊ปทัวร์จะหลายกว่านี้
โอ้โห วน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 แล่นพุ่นนะ
สุดยอด โอ้
เอากีแหลงเอ้ยประเทศไทยเบิ่งเอาดิบ่าวกีแหลงนะฮะ ก็นี่แหละครับพี่น้องครับคือสิ่งที่ประเทศไทยเพิ่นก็เน้นเนาะ ย้อนว่าเพิ่นมีน้ำใจแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ อ่าเป็นที่แรงดึงดูดนะเพิ่นถึงอยากมาเนาะบ่าวกีแหลงเนาะ
แม่นไผก็อยากมาเห็นความมีระเบียบวินัยในการขึ้นรถบ่ความสะอาดจั่งซี้
อืม จากสุวรรณภูมินะพี่น้องนะ สิมุ่งหน้าไป ใจกลางกรุงเทพ พญาไท
พญาไท
นะใช้เวลาสามสิบนาทีเนาะพี่น้องในการเดินทางโดยรถไฟ Airport Rail Link หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปแล้วบ่าวกีแหลงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล
เอ้าพ้ี่น้องเอ้ยนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเดี๋ยวลุ้นกันบ่าวบ่าวบวกกับบ่าวกีแหลงจะพากันไปอัปเดตเนาะอัปเดตนักท่องเที่ยวเนาะก็ที่ว่าฝากเพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องสวัสดีครับบ่าวกีแหลง
วโอ้โฮ สวัสดีครับ สวัสดีครับ